หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเด้อราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ เบิ้งแล้วเบิ้งอีกพี่น้องรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องเด้อบัตรราคากลุ่มปิดคุ้มมากๆเลยหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับผม สวัสดีบาเบอร์สวัสดีค่ะแฟนๆหมอลำเสียงหูนพศกรอุ้ยพี่น้องพี่ตั๊กแตนชลดามาดูด้วยพี่น้อง สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ตั๊กแตนนะครับผมพี่ตั๊กแตนถึงไหนแล้วครับผม เริ่มดูได้กี่โมงครับกลุ่มปิดเริ่มจากบ่ายโมงนะครับผมตอนบ่ายเนี่ยเขามีรถแห่ซองโดฮีครับพี่น้องครับผมตอนบ่ายนี้มีรถแห่ซองโดฮีโอ้ยพี่น้องครับผมคือแบบว่าสนามแบบกว้างมากจุคนได้ประมาณสามหมื่นนะครับผมตอนนี้ เดินเดินหนาหาน้องผอมแห้งพี่น้องเมื่อแรกนี่คาดว่าน่าจะมีรถดับเพลิงประจำก็สามคันพี่น้อง มีรถแห่เสียงหูด้วยค่ะใช่ค่ะฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆบอสโนด้วยนะคะสวัสดีพี่ตั๊กแตนด้วยนะคะ ผมพี่น้องอุ้ยพี่น้องขนคิงลูกพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณหน้างานนะครับผมด้านหน้าไว้ที่เฮาพี่น้องเดินโรงเรียนพี่น้องเดินกว้างๆตอนนี้ร้านของร้านค้าพี่น้องเฮากำลังลังทยอยมาตั้งหอกตั้งห้างพี่น้องครับผมพร้อม มอบเครื่องดื่ม กับแก้มพี่น้องนะฮะเนาะคืนนี้บอกเลยว่าจุกๆพี่น้องครับผมร้านค้าร้านขายก็เลยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องบ้านเฮานะครับผมวันไหลเสียงวิหกนะครับผมไม่เล่นสุขุมปิดเป่าคามี่ครับผมบอสนกใจดีจัดใหญ่จัดเต็มใช่ครับผมพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้นะครับผมหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับผมคืนนี้รับเชิญคอนเสิร์ตพี่ตั๊กแตนชลดาเต็มวงนะครับผม ตอนนี้กำลังตั้งห่านอยู่พี่น้องตอนนี้พี่ๆทีมเวทีห้องกำลังตั้งห่านพี่น้องพักยกไปสองยกพี่น้องว่าแดดฮ้อนนอนพี่น้องแดดฮ้อนหอนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้แอดมินไลฟ์สดนาแลมาแล้วพี่น้องเอาพี่น้องเบิ้ง แอดมินก็ยืนไลฟ์สดนาแลมาแล้วพี่น้องครับผมคืนนี้บอกเลยว่าเครื่องเสียงต่ำใจตึกตักตึกตักเลยพี่น้องพุ่นนะ อันนี้เป็นเครื่องเสียงของเวทีหมอลำเราเลยนะครับผมของหมอลำเสียงของเราเป็นเวทีหมอลำหมู่วงใหญ่พี่น้องทักทายสวัสดีแม่แม่น้องไอด้วยนะคะสวัสดีนะคะผมสวัสดีด้วยนะโอ้ยพี่น้องดีใจแห้งพี่น้องพี่แต๊กกะแตนเชดาเขามาเบิ่งพร้อมพี่น้อง โอ้ยพี่น้องคนขี้ลูกหยาบปะนึงพี่น้อง ปีนี้ไม่ได้มางานกองเข้าเกาะลอยศรีราชาเหรอคะไม่ค่ะผมไม่นะคะผมพี่น้องปุ่นนะบรรยากาศนะฮะเดินกว้างกวางพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากประชาสัมพันธ์ช่วยบ่าวเบิร์ดด้วยกันละกันนะคะผมพี่น้องปุ่นนะ เดินโรงเรียนห้องแบบกว้างแห้งพี่น้อง เดินโรงเรียนคือกว้างมากเลยนะครับผมแบบไม่แบบสองโซนสองหม่องพี่น้องผู้ใดที่อยากแบบว่าอย่าเกียกตุ่มเกียกยังกันโซนด้านล่างจะเป็นสนามหญ้าเนอะพี่น้องเนาะขึ้นนี่อาจคาดว่าน่าจะน้ำเจิงน่องพี่น้องครับผมว่าไม่รถดับเพลิงหรอกครับมีเดินปุ่นเดินอย่างพี่น้องแอดมินน่ารักมากเจอกันนะคะเจอกันนะคะพี่ตั๊กแตนเจอกันนะคะ ผมโอ้พี่น้อง โอ้พี่น้อง เอฟ ซี พี่ตั๊กแตนตั้งแต่ ปุ่นนะพี่น้องตั้งแต่อนุบาลสองปุ่นนะพี่น้องอีดีได้พี่น้อง เอฟ ซี แห้งพี่น้องโอ้ยหดขิ้งลุกพี่น้อง วันนี้มีอาบน้ำให้คนแก่เป็นลูกเบิร์ดอ่า งานรถอ่าเขาเขาเขาจะเอิญว่าอย่างของพี่น้องรถน้ำดำหัวเหรอครับผมตอนนี้เดี๋ยวถาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดมินรอแจ้งเตือนจากบอสอยู่นะครับผมใช่แล้วครับชัดเจนมากแม่ เอฟ ซี แม่กับสวัสดีนะครับผม สวัสดีค่ะตั๊กแตนของอิหลาอายค่ะผมพี่น้องพี่ตั๊กแตนน่ารักมากพี่น้อง อุ้ย อุ้ยพี่น้องคนขิ้งลูกพี่น้องพี่น้องซื้อบ่าวบ่าวเบอร์เนี่ยเป็น เอฟ ซี พี่ตั๊กแตนตั้งแต่พูนตั้งแต่สมัยเป็นกระเทยหน่อยไปพี่น้องอีหลีเด้อครับผมตั้งแต่สมัยเป็นกระเทยหน่อยพี่น้องจะว่าแย้มาเป็นเกย์เท่าเลยพี่น้องอีหลี ยินดีมากครับแม่สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมพี่น้องตอนนี้เวทีเขากำลังตั้งห่างพี่น้องนะครับผม ตอนนี้คาดว่าน่าจะ เอาไอ้พ่อใหญ่ไปทางไหนนี่ บ่ อ๋อพี่น้องเพิ่นกำลังใหญ่เวทีครับผมย้ายเวทีไปที่เดิมนะครับผมไปที่เดิมนะครับผมพนะอนุบาลสอง พนะอนุบาลสองอีหลีได้พี่ <laughs> อนุบาลสองเอาอีหลีได้พี่ตั้งแต่ปู้แต่สมัยเป็นกระเทยหน่อยตั้งแต่สมัยอยู่อนุบาลสองพี่น้อง อีหลีได้ครับ ตอนนี้เวทีเรากำลังย้ายนะครับผมไปตั้งหมองเกาพี่น้อง น่าจะหันหน้าไปหันหน้าเข้าบ้านพักพี่น้องนะครับผม มุมนี้น่าจะโอเคกว่านะครับผมบ้าเบิร์คิดว่ามุมนี้จะโอเคกว่าพี่น้องน่าจะแบบว่า เบิ้งพี่น้องแบบว่าน่าจะจูคนในหลายนะครับผมตอนนี้เวทีกลับมาตั้งที่เดิมนะครับผม ย้ายจากตรงนี้นะครับผมย้ายจากฝั่งฝั่งด้านขวามือของสนามฟุตบอลมาอยู่ตรงกลางนะครับผมด้านหลังเวทีจะเป็นโดมนะครับผมเพื่อฝนตกฝนหยางเนาะพี่น้องในพ่อลมพงลมหยางพี่น้องแต่ฝนบ่ตกเราพี่น้องพี่น้องพี่น้องฟ้าแจ้งจางปังสว่างคาตานะครับผมพี่เปี่ยมสุดาเพิ่นรายงานมาแล้วพี่น้องว่าฝนบ่ตกพี่น้องอุดรธานีฝนบ่ตกเด้อ แม่ เอฟ ซี ลูก ลูกทั้งสองนกตั๊กแตนจ้าสวัสดีคุณแม่นะครับผมคุณแม่น่ารักมากเลยเสียงหกขึ้นใหม่ครับเสียงไม่หกจะมีแค่น้องอายแล้วก็น้องคอปเตอร์นะครับผมส่วนคืนนี้จัดเต็มแบบปันมันไปเลยนะครับผมกับคอนเสิร์ตพี่ตั๊กแตนชลดาเต็มวงนะครับผมพร้อมกับลำซิงพี่น้องตายสุมาลีแล้วก็พี่มงคลพันเสียนคืนนี้นะครับผมแต่ว่ารถบายฮะเอ้ยรถแห่เฮามีช่วงบ่ายด้วยพี่น้องเด้อช่วงบ่ายนี้จะมีรถแห่นะครับผมของรถแห่สองดวงพื้นที่กว้างมากถูกต้องครับผมพื้นที่กว้างแห้งพี่น้อง วันไหลใช่ไหมครับผมถูกต้องครับผมวันไหลครับผมวันไหลด้วยครับเด้อแอดมินทานข้าวเรียงครับยังเลยครับผมตอนนี้แอดมินพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับพี่น้อง มาเบิ่งแล้วจังสิไปสุดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆก่อนพี่น้องนะครับผมจังสิออกไป แต่งตัวแต่งหยังพี่น้องปะแป้งปะหยังหอมๆคืนนี้มามาเบิ่งคอนเสิร์ตไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้พี่น้องคืนนี้นะครับผมอยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้กันไปพี่น้องครับผมคืนนี้โอ้ยพี่น้องครับผมคนขี้ลูกพี่น้องพี่แจ๊คแตนเขามาเบิ่งพี่น้อง รอดูอีหลากับพ่อจ๋ารดน้ำดำหัวปู่ย่าตายายบ่าวเบิร์ดครับผมรอเจอกันในไลฟ์สดของ ลุงโต้งนะครับผมทีมไลฟ์ถึง Channel ตอนนี้กำลังเดินทางมาจากอุบลราชธานีพี่น้องครับผม รถแห่จอดเล่นเหลือคะ อืมน่าจะ ยังบ่แน่ใจคือกันครับพี่น้องครับผมว่าเพิ่นจะจอดเล่นหรือว่าเพิ่นสิแบบว่าอ่อนบานเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากติดตามกันแล้วกันครับผมมีไลฟ์สดด้วยนะครับผมเตรียมตัวก่อนนะคะแม่แม่บอสน้องน้องอายและแฟนๆเสียงผมเจอกันนะเจอกันนะคะผมพี่แต๊กกะแตนเจอกันคืนนี้นะคะผมเลยแต่งตัวอาบน้ำหอมๆกับพี่น้องครับผมคืนนี้ อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้นะเด้อจ้า ฮอนบ่ครับทั้งปุ่นฮอนแห้งพี่น้องแอดมินหนาแล้วมาแล้วพี่น้องฟังเสียงแอดมินฟิวเสียงดีเจเลยดีเจเก่าบอกครับเป็นพิธีกรงานศพครับ <laughs> เป็นพิธีกรงานศพพี่น้อง <laughs> เป็นพิธีกรงานศพขอให้ฟ้าสว่างแสดงราบรื่นครับผมพี่น้องคืนนี้เพียงนะครับผมเปรมสุดาสันติวัฒนารายงานจากช่องเจ็ดนะครับผมบอกว่าบ่มีฝ่าบ่มีฝนคืนนี้อุดรธานีกูแก้วปลอดฝนล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องพี่น้องฟ้าแจ้งจางปางสว่างข้าจ่าพ่อจ๋าบ่มาติดตอนมาอยู่ครับผมตอนตอนนี้บ่ทันมาครับผมเพราะว่าเวทีเขากำลังตั้งพี่น้องครับผมคันมาตอนนี้คือใหม่เลยพี่น้องครับผมว่าตอนนี้แดดแห้งแห้งพี่น้องแอดมินจะนาแล้วเมื่อไหร่พี่น้องตอนนี้ครับผม อยากให้อายร้องเพลงคู่กับตั๊กแตนมากเลยเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมแม่ๆนะคะผมแม่ๆรอติดตามสำหรับคืนนี้ด้วยนะคะผมขอบคุณพี่ตั๊กแตนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมไลฟ์สดกลุ่มปิดกับบาเบิร์ดเออไลฟ์สดกลุ่มเปิดกับบาเบิร์ดก็ในตอนนี้นะครับผมคืนนี้สูงมากๆขอบพระคุณนะครับผม อยากให้น้องอายคนนอกบัตรเท่าไหร่คะคนนอกบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าช่วงบ่ายนี้ไม่รถแห่เด้อครับผม ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะผมวัยรุ่นบ้านเฮาเด้อรถแห่ช่วงบ่ายนี้นะคะผมรถแห่อ่าของซองโดฮีนะครับผม เสียงหัวปังๆพูดเพราะมากแอดมินทานข้าวอาบน้ำครับผมเดี๋ยวอีกจักหน่อยพี่น้องบาเบิร์จะได้ลงไหลแล้วก็ไปกินข้าวกินน้ำก็พี่น้องเตรียมตัวนะครับผมตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวพี่น้องแต่ก็แต่น่ารักมากเลยจ้าครับคุณแม่ไงง่องแทงเหมือนนั่งไงง่องแห้งพี่น้อง สวัสดีเบสสั่งเบียร์น้อยนะครับผมแม่มือแรงบาเบอร์เราบ่แม่นไงง่องกับพี่น้อง มโนนาเหรียญน้ำพี่น้องมโนนาเหรียญตมแทพี่น้องมือแรงนะครับผม เอาพี่น้องครับผมสถานสถานที่เฮากว้างกว้างพี่น้องแล้วก็มีสองโซนพี่น้องเลือกกันเด้อโซนที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นโซนหญ้านะครับผมแต่มือแรกอาจจะเป็นโซน โซนเปียกน้ำฉ่ำพี่น้องแล้วก็จะมีเดินปูนด้านบนด้วยนะจ๊ะ ซื้อบัตรกลุ่มปิดจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแชร์ให้เราจ้าน้องเบิร์ดขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับผมไงงงมวนแต่แถมมวนแถมพี่น้องมือแรกบอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องผู้ใดที่อยู่ขอนแก่นอยู่สารคามอยู่อุดรเด้อผู้ใดบางมือแรกนะครับผมผู้ใดที่อยากมาพี่น้องอย่าตัดสินใจอย่ารอช้าพี่น้องมาเลยพี่น้องด่วนๆนะครับผมด่วนๆเลยนะจ๊ะคืนนี้มาม่วนมาจอยกัน